โยนะครับก็อยู่กับช่องแชมป์เกมมิ่งซึ่งวันนี้เราจะมาบอกเรื่องว่าทำไม IJUL piece เนี่ย ถึงไม่อัปเดตนั่นเอง เพราะว่าทางของ IJUL piece ที่ผมได้ข่าวมาเลยนะ จากคนอื่นมาด้วย เออ ซึ่งข่าวนี้ก็คือเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะใหญ่ไหมไม่แน่ใจเนาะซึ่งก็คือการเปลี่ยนผู้พัฒนานั่นเอง เป็นการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนเลยอะ่ะเออ ซึ่งเห็นผู้พัฒนาเขาบอกว่าคนคนใหม่นะ เขาบอกว่าจะอัปเดตภายในเวลาเดือนหน้าไม่ก็เดือนนี้เนี่ยแหละครับ เป็นส่วนของ IJUL piece เนาะซึ่งทำให้คนเล่นเนี่ยน้อยลงนะ จากประมาณ 5,000 4,000 ตอนนี้เหลือ1,000เดียวเอง ก็อาจจะรออัปเดตละมั้งเพราะว่าเกมมันไม่ได้อัปเดตไง ซึ่งที่เขาไม่ได้อัปเดตก็เพราะว่าเปลี่ยนผู้พัฒนาแหละ ซึ่งเห็นเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่มันจะอัปเดตเข้ามาก็คือเป็นส่วนของการหาลูกตานั่นเอง ซึ่งจะได้ปกติอะมันหาไม่ได้แล้วไง พวกลูกตาที่มันแบบ limited อะอย่างเช่นพวกของโกโจซูคุนะซีดอะไรพวกนี้เนาะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับไอ้พวกลูกตาเนาะ ซึ่งข่าวต่อไปที่ผมได้รู้จักเลยนะ ก็คือเป็นส่วนของหน่วยเงินใหม่นะ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันหาจากไหนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น seed เนาะ คือเอาง่ายๆคือลูกตาทุกลูกตาหาได้เลย ส่วนเงินน่ะ เงินค่าใหม่ อันนี้ก็ยังไม่รู้ อ่ะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของเขาเรียกว่าอะไรเป็น leaderboard หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะครับ เห็นแบบมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นแบบเหมือน leaderboard มั้ง เออ แบบใครฆ่าเยอะสุดได้เงินเยอะสุดอ่ะ เออ น่าจะเป็น leaderboard อะแหละ ซึ่งได้ข้อมูลนี้มาตั้งแต่ 2 วันที่แล้วแหละ เออ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ มาพูดอธิบายนิดๆหน่อยๆนิดหน่อยๆ แล้วก็จะเป็นส่วนของหน้าล็อบบี้นะเนาะอันนี้คือผมลืมเนาะลืมบอกเนาะ กดแชร์กด subscribe เฮ้ คลิปจบไวเกิน ซึ่งถามว่ามันมีอะไรอีก ให้มันแบบอะไรมันมีอะไรอีกให้ทำอีกเหรอครับ ซึ่งก็ต้องไปดูอัปเดตหน้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆมากกว่าที่จะเป็นข้อมูลจริง ๆ นะ แบบเอาง่ายๆเป็นข้อมูลจริงแหละเออ แต่เป็นข้อมูลคร่าวๆเนาะ เออ โอเคนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เออ ก็ประมาณนี้แหละ เออ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe ให้เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมาเดินเล่นเนาะ เออ เดินเล่นเล่นเล่น เออ ก็บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายครับ